ข้อต่อไป
กะ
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 รำ กะรำกะลำ
กะลำ
ปี
ปี
ปลออีปรีเนี่ย หนัก
หนัก
หนักกี่กิโลนะ
กี่กิโล
หนักกี่กิโลนับดู เลขเลข
เก้าครับ
เลขเก้าอ่าเข็มเข็มตาชั่งไปชี้ที่เลขเก้า
อ๋อมันอันไหน
เก้ากิโล
อันใหญ่
อ้าวต่อไป
ข้าวโพด หนัก กี่กิโล
เอานับดูซิกี่กิโลเข็มมันไปชี้เลขอะไร
สองครับ สองครับ
เข็มตาชั่งชี้เลขสอง อ่ะกล้วย
กล้วยหนัก กี่กิโล
หนักกี่กิโลนับดู
สามครับ
สาม อะไรหนักที่สุด
กะหล่ำปี
อ่ากระหล่ำปีก็เขียนกระหล่ำปีลงไป
กอ อะ กะ หอ ลอ อำหลำ หาเอกลำ
อืม
ปอ ลอ อี ปี
อืม กระหล่ำปี
กะหล่ำปี กะหล่ำปี หนักที่สุด
อ่าอะไรเบาที่สุดอะไร
บะ อะไรอะไรเบาที่ ที่เบาที่สุด
อะไรเบาที่สุดอะไร
คือ สอง
สองคืออะไรสองอ่ะ สอง
ข้าว ขอ อาวอกาว ไม้โท ข้าว พอโอ โพ โอดอ โพด ข้าวโพดเบาที่สุด
อืม อ่านดิ กรอเอือเกลือ
เกลือ
อืม
และ น้ำ
ตออารอ
ตาล
อืม
มีน้ำ หนักที่
น้ำ
เท่ากัน
หนัก
เท่ากัน
น้ำหนักเท่ากันเกลือหนักเท่าไหร่ เกลือหนักเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งครับ
หนึ่งอะไร หนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกิโลกรัม
น้ำตาลจะหนักกี่กิโลกรัมเอาขีดเส้นขีดเข็มไปเหมือนกันกับเขา อยู่ใส่อัน แล้วนั่นน้องอ่ะไม่บรรทัดน้องอ่ะ
นี่ครับ
พอ เอาพ่อบอกว่าให้ขีดเวลาขีดให้บ่ให้มันขีดเข้าใต้บรรทัดวิธีวิธีสอนวิธีการเขียนเราเด้เฮ็ดจั่งใด ตั้งดินสอตรงๆ นั่นแหละ นั่นน่ะ ขีดดีๆขีดดีๆ ทำไมไม่เขียนด้านขวามือล่ะเรียนหนังสืออะ เอาจับนี่บ่ได้จับให้เด้เนี่ย ต้องจับเอง เฮ็ดดีๆกดลงดีๆกดบรรทัดลงดีๆ ขวาขวาขวา อ่าพอ